สวัสดีครับในที่สุดนะ Overwatch 2 นะครับผมก็ไลฟ์แล้วนะ กลายเป็นเกม Free to Play นะครับ ที่ใครก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นได้จาก Nintendo eShop เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่าเล่นแล้วสนุกไหมเป็นยังไงบ้างนะ นี่นะครับใครอยากไปดาวน์โหลดนะ ก็คือไปที่ Nintendo eShop นะครับ เข้ามาปุ๊บ มันก็จะขึ้นตรงนี้มาได้เลยนะ เห็นไหม Overwatch 2 นะครับผมก็คลิกเข้าไปนะ คลิกเหรอ นี่เห็นไหมก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็กด ตอนนี้บอกว่ามีคนรออยู่ 800 คิวนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ขยับได้ด้วยนะ ใช้เนี่ยฮะ ใช้ตัวไจโรนะ ขยับแบบนี้ได้ด้วย กราฟิกก็ได้อยู่นะ ลุงแมวว่านะ ณ จุดนี้โอเคอยู่นะ กราฟิกนะ ไหลลื่นทีเดียว เนี่ยแล้วมันใช้แบบอย่างนี้ได้ด้วยอะเวลาเล่นอะน่าสนใจอยู่ มาในที่สุดนะ หลังจากต่อสู้กันมานะครับ เรามาลองกัน Unrank เราหน้าที่เราคือ Defend เนาะไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกัน ไปครับบวก ไหนเพื่อนเพื่อน นี่เจอแล้วเจอแล้ว ลื่นนะเนี่ย ได้อยู่วะได้อยู่วะได้อยู่วะโอ้มันมีวิ่งเร็วใช่ไหมลุงมาจำได้นี่อันนี้เติมพลัง นี่เปลี่ยนเป็นวิ่งเร็วนะ แล้วก็เนี่ยวิ่งเร็วกว่าเดิม ในเชิงกราฟิกเนี่ยถือว่าได้เลยนะ ลื่นอยู่นะครับ เฮ้ย แต่ในเชิงการเล็งนี้ไม่ไหว ไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็น Speed Pad Pro ดูนะ ว่ามัน work กว่า <laughs> น่าจะ work กว่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้ลุงแมวก็ใช้แบบถ่ายไปด้วยนะ มันก็อาจจะไม่ได้บังคับถนัด โอ้ แน่นอนความเป็น FPS มามากกว่าเดิม มาเต็มมา นี่แหละ ไม่ว่ายังไงเนาะ อันนี้ยังไงเนี่ย งง ไปครับไป ไปครับไป นี่นะ ถนัดกว่าเยอะนะครับ ใช้ไอตัว Speed Pad Pro เนี่ย มากันแล้ว เห็นไหมโอ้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 โหดอะไหลลื่นสะใจใช้ได้ โอ้ มาแล้วไหวซะ โอ้โห ไม่ได้เล่นนาน ได้อยู่นะลุงมาว่า โอ้ อ๋อตกโอ้อะไรเนี่ย ไหนมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยมาสิเราคน ไหนอยู่ไหนมันก็หลบ สู่เขาเพื่อนๆ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับสวยงามครับสวยงาม ไหนมันอยู่ไหนกันหมดเนี่ยโน่นโน่นอยู่โน่น สวยงามสวยงาม โอ้โอ้ลุงแมวโดนซะแล้ว จัดไปครับ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆเกมนี้มันต้องใจเย็นๆ ใช่ ยันไว้ยันไว้ ยันไว้ได้หรือเปล่า เรียบร้อยค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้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  บวกไปเรื่อยๆเฮ้ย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 นาย กดพลังก่อนโอ้โหโดนอยู่ดี มันมากันแล้วมันมากันแล้วมันมากันแล้ว นะ ระเบิดพลัง โอ้ ลุงแมวตายอีกแล้ว เหลืออีก2 นาทีครึ่ง โอ้โห ถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหแจกคิว น่าจะ นานอยู่ พี่รู้ไหมว่าหนูมารอพี่ ที่ท่าน้ำทุกวันเลย นี่นะครับ รอกันเข้าไป2 เครื่องนะครับ2 เครื่อง โหลดไม่ได้เลย เมื่อกี้เข้าไปเล่นไปได้ครั้งหนึ่งแล้วนะ ก็ นี่แหละ ถ้าใครจะเล่นนะลุงแมวยังเชียร์ว่ามันสนุกดีนะครับ พอถ้าเข้าไปได้นะ <laughs> ก็อาจจะรอวันสองวันนะ ให้มัน ระบบมันโอเค แต่เขาบอกว่าโดน Attack นะครับ DDoS ด้วยนะ คือ โดนลุมกระหน่ำอยู่อ่ะ ก็สงสารเขาอยู่เหมือนกันนิดหน่อยเนอะก็ไปลองกันได้ครับ ไปลองกันได้ เผลอๆพรุ่งนี้อาจจะคลี่คลายแล้วก็ได้หรือเผลอๆไม่กี่ชั่วโมงอาจจะคลี่คลายแล้วก็ได้ แต่ว่าณจุดนี้ยังไม่ได้ ยังไม่มา ไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหน PlayStation Switch เธอโอเค ลุงแมวไปละ ไปทำงานดีกว่า <laughs> โอเค เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ